รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย วันนี้ที่ครัวอินดี้พบกับเดอะสตาร์หน้ามนคนนี้ กับการตระเวนกิน กิน กิน กับ 3 ร้านเด็ดที่ศรีย่าน และ 3 เมนูเด็ดจาก 3 เชฟ อุ๊ย อร่อยน่าดู ไปชมกันเลย
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่เซเว่นอีเลฟเว่น เตาแก๊สลัคกี้เฟลม น้ำยำซันซอส เร็ว แซ่บ ง่าย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอินดี้ food variety สำหรับคนรักอาหารค่ะ วันนี้ช่วงอินดี้ Outing เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมองไปข้างหลังนะคะ เราจะเห็นร่มและราง แน่นอนเราอยู่กันที่ตลาดร่มหุบค่ะ ซึ่งจะเป็นสถานที่แรกที่เรามา outing กันในวันนี้
ครับซึ่งที่ตลาดนี้นะครับก็จะมีพวกของใช้ทั่วไปผักผลไม้ขนมแล้วก็ของขึ้นชื่อของที่นี่ด้วย
ใช่ที่สำคัญมีของกินเพียบ
เฮ้ย
เริ่มเห็นของกินวันนี้พวกเราก็แบบอยาก
อยากช็อปแล้วอะอยากช็อป
ใช่
ช็อปคันไม้คันมืออะไร
แล้ว
ทันแล้วนะ
เงี้ยเนาะ
อุ้ยเมื่อกี้เห็นรถไฟจะมาแล้วค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่า
โอเค
Lay down, Sally, and rest here in my arms. Don't you think you want someone to talk to?
สำหรับตลาดร่มหุบที่เรารู้จักกันดีนะคะ ตั้งอยู่บนสถานีรถไฟแม่กลอง เป็นตรอกเล็กๆ ที่ติดกับรางรถไฟสายนี้ เวลารถไฟผ่านทีนะคะ ก็จะหุบร่มกันแบบนี้ละค่ะ เร้าใจดีจริงๆเลยนะคะเนี่ย
Sun ain't nearly on the rise. We still got the moon and stars above. Underneath the velvet skies, love is all that matters. Won't you stay with me? And don't you ever leave.
ตอนนี้ค่ะก็ได้ของฝากเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะคะดูดิ
ใช
นี่อร่อยมากเลยอ่ะไข่หงส์
่ อ่ะเดี๋ยวโมเดี๋ยว อย่าเพิ่งกินก่อน เราไปดูกันดีกว่าว่ารายการวันนี้นะ เรามีอะไรเด็ดๆมาฝากกันบ้างเนาะ
โอเคโอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ตอันนี้นะก็อยู่กับเราสองคนนะคะ
บ
ในช่วง Indie Review Eating with the Star นะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่บนรถตู้เลยบรรยากาศนี้สดมาก
ครับผม
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาตะลุยกินกันที่ศรีย่านค่ะ
ฮะ ถูกแล้วนะฮะวันนี้เรามาไกลกันหน่อยนะฮะมาที่ศรีย่านเพราะที่ตลาดศรีย่านเนี่ยเขาแบบโอ้โหขึ้นชื่อลือชาด้วยนะว่า
ค่ะ อ่า
อาหารเด็ดแน่นอนและที่พิเศษกว่านั้นเรานัดไกด์มาเรียกได้ว่าโอ้โหคนนี้นี่
ค่ะ ยังไง
ผม เจอเดี๋ยวคุณไปเจอเขาเลยดีกว่า
ใครอ่ะ
ศรีย่านเป็นย่านของอร่อยอีกหนึ่งแหล่งที่รวบรวมร้านอร่อยระดับตำนานมาไว้ที่แห่งนี้นะครับ ว่าแต่ร้านไหนกันนะ ที่เราจะได้เจอกับไกด์นำเที่ยวของเราในวันนี้
เฮ้ย พี่เลิฟพี่เลิฟร้านนี้หรือเปล่า นี่ไง
ศรีย่านนมสด
ศรีย่านนม
นิวมน
นิววัน
และร้านที่พิธีกรคู่หูสุดแซ่บนั้นนัดมาเจอกับแขกรับเชิญของเราก็คือ ร้านนิวมนนมสดร้านนี้ เมนูอร่อยของที่นี่ก็คือขนมปังหน้าต่างๆ และนมสดหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเลือกทานขนมปังนึ่งกับสังขยาสีเขียวใบเตย รสชาติหวานหอมกลมกล่อมแบบนี้ หรือจะเลือกทานเป็นขนมปังปิ้งหน้าต่างๆ กับนมสดเย็นๆสักแก้ว อร่อยลงตัวครับ
อ้าว โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
ะ
ขอชมชุดก่อนได้ไหมฮะ
ยังไงคะยังไง
ได้ครับ
ชุดเหมาะกับการเดินตลาดที่นี่มากนะครับผม
ใช่นี่เลือกมาอย่างดีนะ
เออเราเตรียมมาไงฮะ
นะฮะ
ปกติเราแบบเยอะมากไง วันนี้เรารู้ว่าจะมาตลาดศรีย่านกับตูมตามใช่ปะเรา
เราก็เลยใส่ชุดลำลอง
มีเยอะกว่านี้เหรอครับ
ก็เลยใส่ชุด เฮ้ย เราใส่ชุดชิวๆกางเกงอะไร
เอาชิวๆนะ
สบายก่อนอื่นเลยโอ้โหบุกมาตลาดศรีย่านทั้งทีตูมตามคุณเป็นคนชอบทานชอบอะไรอย่างนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
คือผมอะชอบชิมไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วทีนี้อาหารที่กินเนี่ยก็จะเป็นแบบอาหารข้างถนนก็ได้หรือว่าอาหารที่อยู่ในร้านได้คือได้หมด
อ่าฮะ
แต่ส่วนใหญ่เราจะชอบอะไรที่มันดูแบบแหวกๆดูแปลกๆหรือว่ารสชาติที่มันมีอะไรสักอย่างที่มันไม่เหมือนทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่สนุก
อืม จะชอบพิเศษ อือหื
ใช่ คือเรา
อ
อืม
ชอบตามหาร้านอร่อยอย่างนี้ด้วยฮะ
แต่จริงๆเท่าที่รู้มานะเป็นคนที่แบบสมบุกสมบันพอสมควรนะ
อ่า
คือไม่ได้แบบไปกินหล่อๆนะคือเขาเป็นคนที่ไปได้ครบทุกที่จริงๆอ่ะคือแบบแบกเป้สะพายกล้องแล้วไปแบบบุกไปตามที่ที่แบบคุณไม่คิดว่าจะเจอตูมตามที่นี่อ่ะ
ค่ะ อืม
เอออะไรแบบนั้นอ่ะเออ
ที่นี่ด้วย
จริงหรือเปล่าฮะ
จริงครับ
Give me what you say. Give me your thing. What you say. Give me what you say. Give me my thing. What you say.
แต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแค่ร้านแรกในการเรียกน้ำย่อย ตอนนี้นะคะเราสองคนก็หิวแล้วล่ะ พร้อมมากๆแล้วนะคะสำหรับทริปตะเวนกินตะเวนชิม
ครับผม ร้านอร่อยที่ศรีย่าน
กับผมตูมตามครับ
Make it stone to the bone. Give me my thing. What you say? Give me what you say. Give me my thing. What you say?
แดม
ร้านนี้ใช่ไหมอ่ะ
นี่เลย
โอเคฮะ
โอ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ
้
้
สาวสวยของเราต้องนั่งข้างในฮะ
ขอบคุณค่
อ้าวผมนั่งข้างนอก
ครับผมพี่ไปนั่งข้างนอกครับผม
ะ นะ
เอามา
นอกเลย
เดี๋ยวไปเลย
นอ
เราอยู่ตรง
นะฮะ
กร้านเลยร้านนี้เนี่ยถือว่าเป็นร้านราดหน้านายฮอใช่ไหมที่เขาบอกว่าดังมาก
นี้นะ ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับถ้าคนที่ชอบทานอาหารที่เป็นเขาเรียกว่าอาหารที่เป็นแบบอารมณ์แบบ street หรือว่าแบบเราเดินแบบข้างถนนอะไร
ค่ะ
อือฮึ
เงี้ยแล้วแบบเจออาหารที่ค่อนข้างจะเป็นอาหารแบบไทยๆที่เราหากินได้ง่ายแต่ว่าถ้าจะอร่อยขนาดนี้เนี่ยมันก็ยากอยู่เพราะที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะอยู่ในซอยลึกของตลาดศรีย่านนะครับแล้วก็
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
เราเดินเข้ามาเนี่ยในณซอยนี้เนี่ยเดินเข้ามาเราจะได้เห็นบรรยากาศเก่าๆซึ่งขณะที่เดินเนี่ยได้กลิ่นนะฮะได้กลิ่นอาหาร
กินอะไรคะ
อ๋อกลิ่นเขาเรียกว่าเหมือนราดหน้าอย่างเงี้ยได้กลิ่นของกระทะอะคุณ
กลิ่น ถูก
เขาเรียกว่า
นึกออกปะ
ต้อง
แบบหอมกระทะอะไรอย่างงี้
หอมกระทะหอมกระทะ
เออ
เออนะคะ
ใช่ครับ
ราดหน้าในหอ ร้านราดหน้าเจ้าอร่อยประจำศรีย่าน ที่ใครมาแล้วต้องชิม ราดหน้าเส้นใหญ่ที่เส้นหอมกลิ่นของกระทะอ่อนๆ พอได้ทานคู่น้ำราดหน้าร้อนๆ รสชาติกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุง อือหือ อร่อยไหมล่ะครับทั้งสามหน่อ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะถ้าสมมุติว่าแต่ละคนนี่ยังไม่อิ่มนะยังป่านนี่แบบยังไม่ถึงครึ่งกระเพาะนะ
ค่ะ แน่นอน
เราไปที่ร้านต่อไปเลยดีกว่าครับไป
Though you've gone away this morning, you'll be back again tonight, telling me there'll be no next time if I just don't treat you right. You'll never leave me and you know it's true. 'Cause you like me too much and I like you.
โอ้โหเต็มโต๊ะเลย่อ่ะ
แน
นี่คือ
น่าทานมากเลยอ่ะ
นะครับนี่คือร้านนี่ครับอ่านเลยครับก๋วยเตี๋ยวหมูศรีย่าน
ก๋วยเตี๋ยวหมูสีย่าน
ซึ่งเป็น เจยี่เจ้าเก่าที่เป็นเจ้าเก่าเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดมานานมากแล้วแล้วก็ด้วยความที่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่ธรรมดาครับ
ยังไงอ่ะ
คือเราอาจจะดูสีสันว่า
มันมีอะไรมันมีอะไรทีเด็ดไหนฮะ
ดูจากน้ำซุปเราดูเหมือนว่าจะเป็นน้ำซุปใสๆนะฮะแต่จริงๆแล้วรสชาติเข้มข้นลองชิมฮะ
เออ อ่า ขอชิมหน่อยขอ
ไม่ต้องปรุงก็ยังได้
เออจริงด้วยอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเจยี่ ที่เปิดมานานกว่า 60 ปี นอกจากจะมีทีเด็ดตรงน้ำซุปแล้วเนี่ย ยังมีอีกหนึ่ง item พิเศษ นี่เลยครับ ลูกรอกที่มีส่วนผสมของไข่และหมูสับ เมื่อทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆแล้ว อือหือฟินสุดๆเลยครับ
นะคะก็ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นรางวัลของตูมตามแล้วกันนะเราสองคนก็ทำได้เท่านี้
ที่ได้มาแบบ ชิลแถวๆแบบนี้
ให้น้องผ่อนคลายต้องขอบคุณน้องตูมตามด้วยขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคร
มากค่
ขอบคุณมากครับ
ั
ะ
บ
อิ่มมากเลย วันนี้เป็นไงบ้างพี่เลิฟ
โอ้ อิ่มมากครับมีความสุขมากกับการกินใครที่อยากจะกินอร่อยเมามันแฟชั่นจัดเต็มนะสัปดาห์หน้าเราจะบุกไปที่ไหนนี้ต้องติดตามครับ
ใช่ค่ะส่วนตอนนี้ค่ะเราสองคนขอส่งช่วงให้กับพี่ฟินพี่ฟางแล้วก็พี่ฝ้ายเลยเขาบอกกันว่าวันนี้เนี่ยเชฟฟางของเรานะคะจะมาทำราเมงซุปมะเขือเทศด้วยสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากจะมีผิวพรรณสวยงามแบบว่าแก้มเป็นสีชมพูระเรื่ออะไรเงี้ยก็ติดตามได้ค่ะส่วนตอนนี้เราสองคนขอลาช่วงนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม บริงบริงบริง สวัสดีครับ
ทนจริงต้องทนแบบ3มิติ กระทะนอนสติ๊กจากซีโก้ Panasonic Cooking Opens Up Possibilities เป็นไปได้ทุกความอร่อย เกลือปรุงทิพย์ เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
Let me tell you how it will be.
มาถึงช่วง Indie in Dish ครับ ช่วงที่เราสองคนนะครับ จะพาคุณผู้ชมไปทำเมนูสนุกๆกันในเช้าวันเสาร์อย่างนี้ครับ
พี่ฟาง
ทำไม
ช่วงนี้นะเขากำลัง in trend คนส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น
อ่ะ
วันนี้มีมะเขือเทศกับผักโขมอ่ะ
วันนี้ผมจัดมื้อสุขภาพให้เพื่อนๆถึง 2 เมนูด้วยกัน กับเมนูราเมนมะเขือเทศที่ให้รสชาติที่แสนสดชื่น ทานกับหมูสับรสจัดจ้าน ที่ปรุงพิเศษด้วยผงกะหรี่และความหอมมันจากไข่ดาวที่โปะมาด้วยครับ
และปิดท้ายด้วยประโยชน์จากโปรตีนและผักขมกับเมนูผักขมอบชีสที่เพื่อนๆสามารถทำได้ด้วยไมโครเวฟที่บ้านคุณค่ะ
อย่างแรกเลย วันนี้เราก็จะมาทำเขาเรียกว่าน้ำสต๊อกก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันเข้มข้นขึ้นเนี่ยก็เป็นน้ำซุป น้ำซุปเนี่ยเราก็จะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นนี่แหละ แล้วก็ใส่แครอทด้วยครับ แล้วก็มะเขือเทศ ใส่กระเทียมด้วยนะ1กลีบนี่ก็เพิ่มความหอมเหมือนกันครับ อันนี้เราต้มใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเนาะเพื่อที่จะให้ความหอมแล้วก็รสชาติเนี่ยของมันออกมา นี่คือส่วนแรกนะครับ แล้วส่วนที่2ก็คือเราจะเตรียมเขาเรียกว่าเมียพัวครับ เป็นศัพท์อาหารฝรั่งเศสนี่แหละ มันก็คือพวก ที่ให้ความหอมในพวกสต๊อกแล้วก็ซอสทั้งหลายของฝรั่งเศส
ตอนนี้พร้อมแล้วมี
เริ่มร้อนแล้วผัดได้เลย อันนี้ผัดให้นิ่มๆนะคุณผู้ชมทำให้มันสลดก่อน แล้วใส่กระเทียมก่อน
มาเลย
ผัดให้หอม
ใส่กระเทียมลงมาแล้ว
ใส่มะเขือเทศลงไปผัด เราก็จะเติมไปนี่ ผงกะหรี่นั่นเองผัดไปสักพักครับพอเริ่มหอมแล้วใส่ tomato paste หรือว่าเขือเทศเข้มข้นเข้าไปครับ ผัดได้อย่างนี้แล้วเราก็จะใส่หมูลงไป
นี้เราปรุงรสชาติด้วยพริกไทยนะคะ
ใส่เกลือหน่อย
แล้วก็เกลือ โอ้ยพี่ฟางโอ้ยคุยกันแป๊บเดียวหมูสุกแล้วอ่ะ กระทะร้อนไวดีจังเลยอ่ะ
กระทะกระจายความร้อนได้ดีก็อย่างนี้แหละฝ้าย
เออ
แป๊บเดียวนะก็ร้อนทั่วถึงละประหยัดแก๊สแถ่มไม่ต้องรอนานด้วย
ใช
สุดท้ายท้ายสุดเพิ่มความหวาน
ความนัวนัว
เราใช้น้ำตาลทรายแดงเนาะ ผัดให้แห้งๆนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเจอกับตัวน้ำซุปอีกใช่ไหม
มา อ่า
พอเราผัดแห้งๆก็ได้ความเข้มข้นด้วยเจอน้ำซุปที่แบบว่าเบาๆ
จะได้พอดีกัน
มันก็จะเนาะ
โอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้ปิดไฟพักไว้เดี๋ยวเราจะมาต้มเส้นราเมงกัน
ใช่ใช่ใช่
Hey, little girl,
ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะแล้วก็ใส่ลงไป
sweet little girl, I wanna be your boyfriend.
โอ้ยพี่ฟายมีเทคนิคอะไรเนี่ยทอดไข่ดาวแบบน่ากินมากเลยอ่ะ
เคล็ดลับนะฝ้ายกระทะต้องร้อนพอและที่สำคัญเนี่ยควรใช้กระทะที่มีสารเคลือบกันติดที่ดีด้วย
What can I say? Because I wanna be your boyfriend. Hey, little girl, I wanna be your boyfriend.
โอ้ยลื่นปลื้ดเลยอ่ะพี่ฟาง
เป็นไงล่ะรุ่นนี้นะฝ้ายเขาเคลือบแบบ Full HD ด้วยทั้งลื่นทั้งทน
อืม ยังเหลืออีกผักโขมห้ามลืมนะต้องทำด้วย
ใช่วันนี้ก็มีพายที่มีส่วนผสมเป็นผักโขมนะครับรับรองได้ครับว่าพายวันนี้สุขภาพดีแน่นอน
ค่ะ นี่
นี่ไงผักโขมที่จะบอกนะแล้ววันนี้เนี่ย เราก็จะทำแบบสุขภาพนิดนึงคือจากที่เขาใช้ครีมกันใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็ใช้นมแทน
อืม
จากที่เขาใช้แบบชีสแบบที่มันแบบอ้วนๆเหลือเกินเนี่ยเราก็จะใช้ส่วนหนึ่งเป็นเฟต้าชีสครับเฟต้าชีสนี่ก็ดีกับสุขภาพนะ
อืม
อย่างแรกเลยเราก็จะสับกระเทียมนะครับใช้สักประมาณกลีบหนึ่ง ใส่หอมใหญ่เข้าไปแล้วก็กระเทียม
อืม
เสร็จแล้วก็เราจะสไลด์เห็ดลงไปด้วย นี่ใส่เนยเข้าไปแล้วเราก็จะเอาเข้าไปในไมโครเวฟเลย
เรียบร้อย
1 นาที ผักโขมครับมีประโยชน์คืออย่างเห็นเขียวๆอย่างเงี้ยนะก็คือจะให้ธาตุเหล็กที่ดีครับและอีกอย่างนึงก็มีโฟเลตที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตอนนี้ที่เขาฮิตๆกันมากเนอะก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้เราเนี่ยนะมีโอกาสเสี่ยงการเป็นมะเร็งน้อยลงนั่นเอง
อ๋อก็มีประโยชน์มากเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะต้านอนุมูลอิสระเนี่ยหมายถึงว่าเราก็จะแก่ช้าลงด้วย
เนยละลายเป็นที่เรียบร้อยคนให้เข้ากันนะ
คลุกๆนิดนึงนี่ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ผักโขมนะครับลงไป พาร์มิซานชีสอย่างสุดท้ายครับ แล้วเราก็ใส่เกลือพริกไทยนิดนึงอันนี้ก็เป็นการเพิ่มรสชาติ
อันนี้ทุกอย่างคลุกให้เข้ากัน
อันนี้ก็ส่วนไส้ของเราแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีส่วนแป้งพายที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเราจะไปอบก่อนครับด้วยวิธีการนี้ข้าวสาร
ใช่ไหม หรือว่าถั่วของหนักอะไรอย่างเงี้ย
ทับไว้ครับมันจะได้ไม่โป่งขึ้นมาเนาะเอาเข้าที่อุณหภูมิ190องศานะครับใช้เวลามา18นาที
ค่ะ ค่ะ
นี่พออบเสร็จแล้วรอบนึงใช่ไหมเราก็จะใส่ไส้
อ่ะเสร็จแล้วทำไงต่อพี่ฟางเข้าเตาอบเลยไหม
เฮ้ยไม่ต้องใช้ไมโครเวฟง่ายกว่าแถมยังประหยัดไฟกว่าด้วยนะ
โอ้ยอบได้ด้วยเหรอเนี่ยโหจิ๋วแต่แจ๋วว่าผักโขมอบชีสก็ทำได้ด้วย
ใช่ แน่นอนเลยเขามีหลายฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นอบย่างนึ่งก็ทำได้หมดเลย
เลิศ
Bye bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, "This'll be the day that I die. This'll be the day that I die."
เสร็จแล้วค่ะ นี
เป็นยังไงบ้างครับกับ2เมนูสุขภาพของเรา
่ ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่าใครที่อยากทำเมนูสุขภาพแบบนี้นะคะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่าต้องใช้อะไรกันบ้าง
I am falling fast and landed foul on the grass.
Tasty Treats by เกลือปรุงทิพย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Tasty Treats by เกลือปรุงทิพย์วันนี้แพรมีเมนูอาหารทานเล่นมาแนะนำเผื่อคุณผู้ชมจะลองทำในวันหยุดนี้ดูนะคะปอเปี๊ยะสามเกลอค่ะ
ก่อนอื่นเตรียมสามเกลอของเราให้พร้อม นั่นก็คือแผ่นปอเปี๊ยะ เบคอน และหน่อไม้ฝรั่งค่ะ เริ่มด้วยการลวกหน่อไม้ฝรั่งในน้ำเดือด แล้วน็อกน้ำเย็นเพื่อคงความสดกรอบ พักไว้ ทอดเบคอนในกระทะด้วยไฟอ่อนๆพอสุก จากนั้นทาเนยที่แผ่นปอเปี๊ยะบางๆ วางเบคอนและหน่อไม้ฝรั่งที่เตรียมไว้ โรยเกลือที่มีส่วนผสมของไอโอดีนเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารเล็กน้อย ม้วนทั้งหมดเข้าด้วยกัน นำลงทอดพอให้เหลืองน่ารับประทาน สะเด็ดน้ำมันแล้วก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ปอเปี๊ยะสามเกลอจานนี้แพรยกให้คุณนะคะ ขอบคุณเกลือปรุงทิพย์สำหรับเมนูเทสตี้ค่ะ
ช่วงหน้าพบกับเมนูขนมสดชื่นสุดว้าวจากเชฟฟิน และมาติดตามของรางวัลพิเศษจากเธอกัน อย่าพลาดนะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในช่วง Follow Fin กับ Finny the Chef ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าเดือนมีนาคมแล้วอากาศก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ วันนี้ฟินก็เลยมีเมนูสดชื่นสดชื่นมาฝากกันค่ะ รับรองว่าคนที่ชื่นชอบผลไม้เนี่ยต้องถูกใจแน่นอนเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ชื่อว่า Mixed Fruit Jelly ค่ะ ไปดูกันดีกว่าว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกเลยคือนี่ค่ะแตงโมค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็นเมลอนสีส้มค่ะ หรือว่าแคนตาลูปก็ได้นะคะ เมลอนเขียว แก้วมังกร น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะ ส่วนผสมสำหรับทำเยลลี่จะเป็นผงเจลาตินแล้วก็ผงวุ้นค่ะ กลิ่นผลไม้ค่ะฟินเลือกใช้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็กลิ่นองุ่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะคว้านตัวเนื้อแตงโมออกมาค่ะ แต่ว่าจะทิ้งเนื้อให้มีความหนาประมาณ1เซนติดตัวเปลือกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็คว้านเนื้อแตงโมออกมาหมดแล้วนะคะ จะได้หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปฟินก็จะคว้านตัวเมลอนสีส้มเนอะ ต่อไปก็นี่เลยค่ะเมลอนเขียวค่ะ แล้วก็มาถึงผลไม้สุดท้ายของเราวันนี้ ก็คือเจ้าตัวแก้วมังกรนั่นเองนะคะ ตอนนี้ค่ะก็เตรียมผลไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำตัวผลไม้เนี่ยไปพักไว้ในตู้เย็นก่อนนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาทำโฮมเมดเยลลี่กันค่ะ ขั้นตอนแรกก็ผสมลงไปเลย ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ ผงเจลาตินค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอคนพอเข้ากันแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดีไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวเยลลี่เนี่ยไปตั้งไฟนะคะ ที่ไฟกลางค่ะ คนจนเดือด แล้วก็ส่วนผสมละลายทั้งหมดดีนะคะ เดี๋ยวฟินจะพักให้ตัวเยลลี่ของเราเนี่ยมีลักษณะที่อุ่นเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียงตัวผลไม้ใส่เปลือกแตงโมกันนะคะ วิธีการก็พยายามเรียงผลไม้เนี่ยให้มีสีสันสลับกันนะคะ เวลาหั่นออกมาเนี่ยก็จะได้มีสีสันที่สวยงามค่ะ ตอนนี้นะคะตัวผลไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นเนื้อผลไม้เรียงสลับสีในเปลือกแตงโมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้อย่างนี้ ตอนนี้ตัวน้ำเยลลี่ของเราเนี่ยก็อุ่นลงนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวฟินจะเติมกลิ่นลงไปค่ะ เติมไปเล็กน้อยค่ะ พอมีกลิ่นหอม จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เทลงไปในเนื้อผลไม้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย จากนี้นะคะเราจะนำตัวเยลลี่ผลไม้เนี่ยนำไปแช่ในตู้เย็นช่องปกตินะคะยังต่ำ3 ชั่วโมงแต่จะให้ดีนะคะ ก็แช่ไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ เย่ตอนนี้ตัวเยลลี่ผลไม้หรือว่า Mixed Fruit Jelly ของเราก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าตัว Mixed Fruit Jelly กันค่ะ
They're gonna put me in the movies. They're gonna make a big star out of me. We'll make a film about a man that's
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัว Mixed Fruit Jelly ของเราค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าตาน่ารักน่าสดชื่นมากๆเลย ถ้าใครอยากจะทำเมนูน่ารักแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูสูตรได้ค่ะที่ IG ครัวอินดี้ค่ะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านมาให้ฟินดูนะคะ ที่ #คำว่า follow fin ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปสดชื่นก่อนนะคะ
A big star.
วันนี้เชฟฟินมีของรางวัลสุดพิเศษ กับเสื้อยืดครัวอินดี้รุ่น Limited Edition เพียงส่งการบ้านด้วยการ #FollowFin เมนูของใครว้าว โดนใจเชฟฟิน ก็รับไปเลยเสื้อยืดครัวอินดี้รุ่น Limited Edition 1 ตัวจ้า อ๋อ ระบุไซส์มาด้วยนะจ๊ะ
คุณผู้ชมครับ เรายังท่องเที่ยวกันอยู่แถวอัมพวาเนี่ยนะครับ กับช่วง Indie Outing ตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้เลยครับ
แต่น่าเสียดายว่าวันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดลงแล้วนะสิ
ใช่แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ9:40 นถึง 10:10 นทางทบ5แห่งนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝ้ายว่ามาสิ่งที่เราเห็นก่อนเลย เวลาที่เราสามคนออกมา outing กันเนี่ย ก็คือรอยยิ้มของผู้คน และก็ความสดใสของการใช้ชีวิตเนอะ
ใช่แล้วพี่ฟิน ซึ่งแต่ละที่นะก็จะมีเสน่ห์ที่ต่างกัน ซึ่งเราคงจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ก็ต่อเมื่อออกมาท่องเที่ยวพักผ่อนนอกบ้านนะคะ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าชาวแม่กลองทุกคนด้วยนะครับ ส่วนวันหยุดนี้ถ้าไม่รู้จะไปไหน พวกเราขอแนะนำที่นี่เลยครับ
เสาร์หน้าตามป่านกับเลิฟ ไปฟินกันให้เต็ม max กับแขกรับเชิญหล่อกระชากใจคนนี้
สมมติว่ามี magazine ติดต่อมาให้ถ่ายแบบเซ็กซี่เอาปะ